หน้านี้ ก็เหมือนกันค่ะเด็กๆค่ะเหมือนกันเลย เหมือนเมื่อกี้นี้เลยล่ะนะคะ เขาให้เราหาตัวไม่ทราบค่าในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยคือตัวไม่ทราบค่านะคะให้เราหาตัวไม่ทราบค่า เอาล่ะมาดูตัวอย่างเขานะคะตัวอย่างเขาบอกว่า ตัวไม่ทราบค่าลบด้วยเก้าโอ้ หน้าเมื่อกี้นี้ลืมไปมันต่างกับตรงนี้หน้าหน้าแปดสิบแปดเมื่อสักครู่นี้ที่โจทย์เขาจะเป็น เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะประโยคสัญลักษณ์เขาเป็นเครื่องหมายบวกแต่ทีนี้อันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบมันต่างกันตรงนี้เองนะคะ แต่ให้หาตัวไม่ทราบค่าเหมือนกันเรามาดูนะคะ ตัวไม่ทราบค่าลบด้วยหก เท่ากับ เท่ากับสองตัวไม่ทราบค่าลบด้วยหกเท่ากับสอง อันนี้ เครื่องเขาให้เครื่องหมายลบมาเวลาเราหาตัวไม่ทราบค่าต้องเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เอานะคุณครูนะคะเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกจำไว้นะคะ นะคะแล้วก็เอา อืม ตอนนี้ไม่ต้องเอาคำตอบไม่ต้องเอาคำตอบเหมือนเหมือนหน้าเมื่อกี้แต่เอามาทั้งสองตัวเลยนะคะเนี่ยเอามาทั้งสองตัวเลยเอามาทำอะไรกันเอามาบวกกัน นะคะ นะคะเอาหกเห็นไหมคะครูบอกเปลี่ยนจากหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก เอาหกมาบวกกับสอง หกไว้ในใจชูนิ้วมาสองตัวเลขแรกอะให้ไว้ในใจนะคะ ชูนิ้วมาสอง หกและเจ็ดแปดเห็นไหมคะเราจะได้ได้แปดตัวนี้ใช่ไหมคะนี่คือคำตอบดังนั้นตัวไม่ทราบค่าในที่นี้ก็คือ ก็คือแปด นะคะ จริงไหมเรามาดูก่อนเราต้องดูก่อนว่าว่าจริงไหมการตรวจสอบนะคะ ตรงคำว่าดังนั้นเนี่ยให้เราตรวจสอบแปดเนี่ยจริงไหมที่ลบด้วยหกแล้วได้สอง เอางี้ชูนิ้วมาแปด นะคะลบด้วยหกใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะเหลือสองไหมคะ ใช่แล้วดังนั้นนี่คือวิธีการตรวจสอบว่าคำตอบที่เราได้มาเนี่ยถูกหรือไม่ถูกเราต้องตรวจสอบตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าตรวจสอบแล้วไม่เป็นอย่างนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะคะเอาละค่ะ ไปดู สองจุดหนึ่ง เลยนะคะ สองจุดหนึ่ง นะคะ ตัวไม่ทราบค่า ลบด้วยสี่เท่ากับสี่นะคะตัวไม่ทราบค่า ลบด้วยสี่เท่ากับสี่ นะคะเมื่อกี้คุณครูบอกว่าให้เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกนะคะเอาตัวเลข เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกนะคะเอาตัวเลขสองตัวมา มาบวกกัน นี่นะคะเด็กๆก็ย้ายลงมา สี่ บวกสี่เข้ามานะคะ สี่ไว้ในใจ ชูนิ้วมาสี่ สี่แล้วนับต่อสี่นะห้า หก เจ็ด แปดนั่นคือคำตอบนะคะเท่ากับแปด เท่ากับแปดนะคะ นี่แหละค่ะแปดนี่แหละค่ะคือตัวไม่ทราบค่าเราก็เอาแปดมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเพื่อ ตอบคำตอบว่า แปดดังนั้นแปดนะคะดังนั้นเนี่ยเขียนคำว่าดังนั้นดังนั้นแปดลบสี่เท่ากับสี่จริงหรือไม่ชูนิ้วมาแปดนะคะลบไปสี่สินะคะหนึ่ง สอง สาม สี่เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่โอ้แสดงว่า คำตอบที่เราหากันนี่ถูกต้องใช่ไหมคะถูกต้องอย่างนั้นก็ที่ข้อข้อ สองจุดสอง สองจุดสาม เด็กๆลองทำนะคะ สองจุดสอง สองจุดสาม เด็กๆลองทำดูนะคะเพราะว่าจะวิธีคิดแบบที่คุณครูยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้เลย แต่ สองจุดสี่ สองจุดห้า สองจุดหก สองจุดเจ็ด เขาให้หาตัวไม่ทราบค่าที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายลบนะคะเมื่อกี้เราอยู่ข้างหน้าเครื่องหมายลบใช่ไหมอันนี้มาย้ายอยู่ข้างหลังก็ไม่ต้องตกใจเด็กๆคะเหมือนกันไม่ต้องตกใจนะคะ นะคะลองมาดูซิ ว่า จะทำอย่างไรนะคะ อืม แต่มันจะต่างกับเมื่อกี้นิดนึงเมื่อกี้กี้จาก เครื่องหมายลบ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะถ้า แต่ถ้าให้หาตัวไม่ทราบค่าที่อยู่ข้างหลังนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกนะคะไม่ต้อง นะคะแต่จะใช้เครื่องหมายลบกับลบเลยนะคะ เอาลองมาดูนะคะตรงนี้เจ็ด เจ็ดลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับห้า เจ็ดลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับห้า นะคะ ที่ทำเอาเลขเจ็ดมาเลยค่ะ นะเลขเจ็ดมาก่อนที่คิดนะคะ เจ็ดมาแล้วก็เอาคำตอบแบบนี้มา โดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นบวกนะคะใช้เครื่องหมายลบเหมือนเดิมนะคะเฉพาะที่อยู่ที่เราหาตรงกลางนะได้หาตัวนี้นะคะต้องใช้วิธีลบ ลบด้วยคำตอบก็คือห้านะคะ นี้นะคะ เท่ากับ นะคะ เจ็ด ชูชูมาเจ็ดลบไปห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลือเท่าไหร่คะ หนึ่ง สองเหลือสองนะคะเด็กๆก็ใส่เลขสอง นะคะดังนั้น ดังนั้น เราก็ทราบแล้วตัวไม่ทราบค่าคือเลขสองเราก็ย้ายมาตรงนี้เลย นะคะเจ็ดลบสองเท่ากับห้าจริงหรือไม่ ชูนิ้วมาเจ็ดลบไปสองนะคะหนึ่ง สองได้ห้าไหมคะได้ใช่ไหมคะเอาละค่ะอันนี้ ตรงนี้นะคะพิเศษนิดนึง สองจุดสอง สอง ตัวทีค่ะ สองจุดสี่ สองจุดห้า สองจุดหก และ สองจุดเจ็ด นะคะ วิธีจำนะคะ ต่างกับ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสาม นะคะ อันนั้นเขาให้หาตัวข้างหน้าเนี่ย นะคะ เวลาเปลี่ยนเครื่องหมาย เวลาเราคิดเราเปลี่ยนจากลบเป็นบวกใช่ไหมคะ แต่ตั้งแต่ สองจุดสี่ สองจุดห้า สองจุดหก สองจุดเจ็ด ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นบวก แต่ใช้ลบกับลบเลยนะคะ เด็กๆคะ ใช้เครื่องหมายลบกับลบเลย เพราะตัวไม่ทราบค่าเนี่ยมันอยู่ข้างหลังตัวนี้ ถ้าเราไปบวกมันจะไม่ไม่ใช่คำตอบที่เราถูกต้องนะคะ ดังนั้น ดังนั้น จำไว้เลยนะคะ ถ้าให้หาตัวไม่ทราบค่าที่อยู่ตัวที่สองเนี่ย ต้องใช้เครื่องหมายลบกับลบนะคะ ลบกับลบ นะคะ เอาละค่ะ เอาอีกข้อหนึ่งสักสักข้อหนึ่งนะ นะ สิบ ลบอะไร ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับแปด สิบ ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับแปด นะคะ เมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าเป็นตัวหาตัวไม่ทราบค่าที่ตรงกลางนี่ให้ใช้ลบเหมือนเดิมนะคะ เอาเลขสิบลงมา ย้ายเลขสิบลงมา ลบเหมือนเดิม ลบตัวนี้ ลบแปดนะคะ เท่ากับ สิบ ลบไปแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองใช่ไหมคะ เด็กๆ สิบ ลบแปด เท่ากับ สอง เสร็จแล้วเราก็ย้ายสองลงมาตรงนี้ นะคะ ดังนั้น สิบ ลบไปสอง หนึ่ง สอง ได้แปดไหมคะ ได้แปดจริงๆด้วย แสดงว่าถูกต้อง เอ๊ะ ทำไมคุณครูไม่เอาสี คุณครูเอาให้ เอาให้มันหายไปได้ยังไง เอาใหม่นะ นะคะ สิบ ตัวนี้ย้ายลงมา ใส่เครื่องหมายลบเหมือนเดิม เลขแปดนะคะ สิบ ลบแปด ได้ เมื่อกี้เรา สิบ ลบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือสอง ใส่เลขสองลงไป เสร็จแล้วก็ย้ายสองมาตรงนี้ ดังนั้น สิบ ลบสอง เท่ากับแปด อีกสองข้อเด็กๆทำเองนะคะ ลองฝึกคิดนะ เอาละค่ะ ไปอีกหน้าหนึ่งนะ วันนี้สามหน้านะคะ คณิตศาสตร์ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า แล้วก็ เก้าสิบ นะคะ หน้านี้ เขาให้เด็กๆอย่างนี้ค่ะ เขาให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูก ลงใน กลมๆสีชมพูเนี่ยนะคะ ลงในวงกลมสีชมพู คำวงกลมที่เป็นคำตอบ วงกลมเฉพาะที่เป็นคำตอบนะคะ เขามีให้เด็กๆเลือกสองวง คือวงนี้กับวงนี้ วงหนึ่งจะเป็นคำตอบ อีกวงหนึ่งเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นตัวหลอก อ่ะ ต้องบอกว่าตัวหลอกนะคะ อ่ะ จะเป็นคำ คำตอบที่ถูกกับคำตอบที่ผิดนั่นเองนะคะ เด็กๆต้องเลือกขีดถูกในคำตอบที่ถูกนะ นะ ตอนนี้เราจะไปขีดตัวไหน เรามาดูข้างหน้าก่อนนะคะ สามจุดหนึ่ง เขาให้ประโยค ประโยคสัญลักษณ์การลบมานะคะ สอง ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับหนึ่ง สองลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับหนึ่งเอ๊ะ สองลบอะไรเท่ากับหนึ่ง สองลบกับศูนย์ใช่ไหมคะ เอาศูนย์มาใส่ตรงนี้นะคะเอาศูนย์ย้ายมาใส่ตรงนี้สองลบศูนย์ได้หนึ่งใช่ไหมคะ ไม่ใช่แล้วนะคะถ้าไม่ใช่ หนึ่งสิ สองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งได้หนึ่งใช่ไหมคะ สองลบหนึ่งได้หนึ่งใช่ไหมคะถ้าใช่เด็กๆเจอคำตอบแล้วใช่ไหมคะ เจอแล้วเราก็ขีด ขีดถูกในวงกลมสีชมพูเลยอันที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะตัวหลอกเราไม่ต้องทำนะคะอย่างนี้นะคะ อ่าสองสามจุด สามจุดสอง สามจุดสาม สามจุดสี่ สามจุดห้าเด็กๆลองหาคำตอบเอานะคะ ให้ให้ขีดถูกเฉพาะคำตอบที่ถูก อันที่ไม่ถูกไม่ต้องไปขีดถูกนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะรอให้คะแนนนะคะ เอาละค่ะคณิตศาสตร์วันนี้ หาตัวไม่ทราบค่าจบที่หน้านี้แล้วเจอกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ